วันนี้เรามาเปลี่ยนบรรยากาศกันบ้างนะครับ เราจะมาแกะกล่องรถที่สั่งในเมืองไทยกัน ช่องของเรานะครับจะมี2 location นะครับ ก็คือที่อเมริกากับที่เมืองไทยนะครับ แล้วก็สะสมรถเหมือนกัน นี่แล้วคราวนี้เราได้มาจากที่เมืองไทยนะครับ จะเป็นอะไรนั้นลองติดตามดูกันครับ ฝากทุกคนกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้กับช่องเราด้วยนะครับ มีคอมเมนต์สอบถามอยู่นะครับว่าจริงๆแล้วเราสะสมรถแบบไหนดี วันนี้ผมก็เอามาให้ดูแบบหนึ่ง นะครับ ก็คือผมจะสะสมรถ แบบให้มันครบชุดนะฮะ ชุดของมันอาจจะมี 5 คันหรือ 10 คันนะครับ ผมก็จะซื้อมาให้ครบ คราวนี้เนี่ยพอดีผมดูในกลุ่ม Facebook นะครับ ก็จะมีกลุ่ม Hot Wheels Thailand นะครับ แล้วก็ตลาดนัด Hot Wheels เนี่ย ก็เห็นว่าเอ้ย มีคนขายบางคนเนี่ย ช่วงนี้เขาแกะมาแล้วรถมัน จะครบชุดแล้วเนี่ย ผมก็เลยลองไล่เก็บดูครับ ส่วนชุดไหนนั้น ไม่ใช่ชุดนี้นะครับ เป็นชุดนี้ครับ Porsche นะครับ Porsche หรือภาษาไทยเรียกว่า Porsche นะครับ หรือภาษาอังกฤษก็เรียกบางทีเรียก Porsche นะครับ ก็เป็นรถสัญชาติเยอรมัน ผมชอบเรียกว่า Porsche นะครับ มันจะได้ตามภาษาเยอรมัน ที่เป็นเจ้าของเขา ซึ่งรถชุดนี้เนี่ย Hot Wheels ทำออกมาปี 2020 คือปีที่แล้ว แต่ว่าผมเก็บไม่ครบ ผมได้คันสีดำนะครับ Porsche Carrera เนี่ย 1 คันเท่านั้นเอง ก็เลยลองไล่เก็บดูนะครับ ไปไปมาๆเฮ้ย ได้หลายคันซะงั้น อันนี้จากเจ้าเดียวนะครับ มาลองดูสิครับว่าจะได้กี่คัน นี่ได้มา3คันแล้วครับ Porsche Carrera นะครับ แล้วก็ Panorama รถไฟฟ้า แล้วก็ Porsche 917 นะครับ แล้วก็มีคันนี้ครับ โอ้ Porsche 944 Turbo นะครับ คันนี้มี2สี แล้วสีที่หายากคือสีนี้ฮะ สีแดงครับ ผมหามานานมากเลยสีแดงเนี่ยหาไม่ได้นะครับ แล้วก็ที่อเมริกาเนี่ยเขาไล่ขายกันเป็น 10 ดอลลาร์นะฮะ คันนี้คันเดียว โห แต่ว่าราคาจริงมันอยู่ที่ 1 เหรียญนะครับ 1 ดอลลาร์นี่ขึ้นเป็น 10 เท่าเลย ก็เลยยังไม่ได้ซื้อมามาเจอที่ไทยซะงั้น Porsche Carrera มี 2 สีนะครับ สีดำกับสีเหลือง จริงๆมีอีกสีหนึ่งเป็น Closure Exclusive เป็นสีเทานะครับ แต่ว่า ก็หาไม่ได้นะครับ Closure Exclusive ของปีที่แล้วก็ขาดคันนี้นะครับ หมดแล้ว 1 กล่องมาดูกล่องต่อไปกันครับ กล่องที่2นะครับ เดี๋ยวเราจะมาแกะดูกันว่ามันจะช่วยให้คอลเลกชันของเราครบไหม แต่ผมไม่ได้สั่งรถชุดนี้มาอย่างเดียวนะครับ มีชุดอื่นมาผสมด้วยครับ ก็บางทีถ้าสั่งคันเดียวหรือ2คันอาจจะไม่คุ้มค่าส่งนะครับ ก็เลยสั่งมาผสมกับรถชุดอื่นๆนะครับ แล้วถ้าใครรู้สึกว่าเอ้ย มันเยอะจังเนี่ย จริงๆแล้วเป็นของที่สั่งมาทั้งเดือนนะครับ มาแกะให้ดูพร้อมกันเฉยๆมาแล้วครับ คันต่อไปนะครับ Porsche Panorama E Hybrid นะครับ น่าจะเป็นรถไฮบริดไม่ใช่รถไฟฟ้าขออภัยเมื่อกี้พูดผิดบอกเป็นรถไฟฟ้านะครับนี่เป็นรถไฮบริดนะครับ มี2สีสีน้ำเงินกับสีขาว ทั้งคู่นะครับมาครบนะครับ คราวนี้ขาดคันเดียวครับ Porsche 918 Spider นะครับ สีฟ้าอ่ะเดี๋ยวลองดูกันว่ากล่องต่อไปเราจะเจอไหม นี่นะครับจริงๆเราก็ดูสุ่มดีเหมือนกันอารมณ์แบบเหมือนแกะกล่องสุ่มเลยนะฮะ ผู้ชมก็ไม่รู้ว่าจะเจออะไรคนแกะก็ไม่แน่ใจว่าจะแกะอะไรออกมาเพราะว่ามันหลายกล่องเหลือเกิน นะครับมาดูกันครับว่าในกล่องนี้มีอะไรอยู่ข้างในครับ โอ้หลายคันเลยครับ จะมีคันที่เราต้องการไหมลองดูนะฮะลองดูว่ามีอะไรบ้าง นี่นะครับ มีหลายคันที่ผมอยากได้นะก็เลยสั่งมาพร้อมกันไปเลย นะครับ นี่โดยเฉพาะอย่างยิ่งคันนี้ครับบนมาหลายคลิปนะครับคูคอมบินะครับ ลาย Moon Eyes คราวนี้ได้มาอย่างใจแล้วครับผม ที่ต่างประเทศเนี่ยขาย30เหรียญนะครับ900บาทแต่ว่าอันนี้ผมได้มาประมาณ400กว่าบาทนะครับราคาครึ่งเดียวของที่ขายที่อเมริกา นะครับ ในชุด Hot Wheels Boulevard แต่พอดีเขาขายคู่กันผมก็เลยเอานี้มาด้วยนะครับ Chevy Nova นะครับ Boulevard ชุดเดียวกัน แล้วก็อีกคันก็คือ Twin Mill นะครับชุดเดียวกันเหมือนกันหมายเลขก็ใกล้ๆกันฮะ16 17 แล้วก็21นะครับ3คัน Hot Wheels Boulevard นะครับ แล้วก็คันนี้อยากได้มานานนะฮะ Datsun 510 นะครับสไตล์รถแข่ง ชุดนี้ผมได้เกือบครบจะขาดคือ BMW 2002 คันเดียว นะครับคันอื่นมีหมดแล้ว ก็ยังหาคนเอามาขายไม่ได้ก็เลยสั่งคันนี้มาก่อนนะฮะ อ้าวไม่ใช่ คนละชุดกันนะฮะ BMW C4 นะครับ Motorsport อ่ะเอามาเผื่อจะเรียกเพื่อนมานะครับเป็น BMW เหมือนกัน กล่องนี้ไม่มีดูกล่องต่อไปนะครับว่าจะมี Porsche 918 Spider ให้เราครบชุดไหม มาลองดูกันครับ แกะแล้วครับคราวนี้นะครับโอ้นี่ก็แพ็คมาอย่างดีนะครับ ขอบคุณคนขายที่ ใส่ใจในการแพ็คด้วยนะครับ คราวนี้มาแกะกันครับว่าจะมีอะไรอยู่ข้างในบ้าง แกะออกมาแล้วครับ คราวนี้นะครับรอดูครับว่าได้อะไรมานะฮะ นี่ คันที่เราอยากได้นะครับก็คือ คันนี้ครับ Porsche 918 Spider ในที่สุดเราก็ได้ครบชุดแล้วครับ นี่ คันนี้มี Super Treasure Hunt นะครับ จะบอกว่าครบชุดก็ยังขาด Super Treasure Hunt ด้วย แล้วก็อีกคันหนึ่งนะครับ 917 เนี่ย คันที่ 4 มี Zamac นะครับ เราก็ยังไม่มี แต่ว่าอ่ะสบายใจและได้ครบทั้ง 5 คัน ก็เก็บเป็นชุดที่ครบแล้ว 1 ชุดนะครับ Porsche ทั้งหมดนะครับ อันนี้ อ่ะใครอยากเก็บแบบนี้ก็เก็บกันได้ อ่ะแถมครับแถมยังมีอีกกล่องนึงนะครับ ได้มาเหมือนกัน มาดูครับว่าคืออะไร อันเนี้ยแหกกฎตัวเองเลยนะ ปกติผมไม่เคยสั่งแบบรถคันเดียวเลย แต่ว่าคันนี้เนี่ย ขอสั่งจริงๆว่า เอ้ย สั่งคันเดียวแล้วกันยอมเสียค่าส่งนะครับ ยอมสั่งเลยนะครับ Volkswagen Drag Bus นะครับ ที่อเมริกาขาย 30 เหรียญนะครับ ก็คิดเป็นเงิน 900 บาทเหมือนกัน แต่ว่าที่ไทยเนี่ยผมได้มา ใกล้ๆกันนะ 450 บวกค่าส่ง 40 ก็คือ 500 บาทนะครับ ก็ถือว่าประหยัดนะครับ 2 คันรวมกัน 900 ก็เท่ากับที่อเมริกาคันเดียว นะครับ เพราะฉะนั้น Moon Eye เราได้ครบแล้วนะครับ 2 คัน ดีใจมากเลย ชุดอื่นๆนะครับที่เรารับมานะครับ อันนี้สรุปให้ดูก็มีชุดรถกระบะนะครับ 5 คัน อันนี้มีDatsun 620 ด้วย 1 คันนะครับ แล้วก็ Hot Wheels Boulevard นะครับ มี Twin Mill 2 คัน Moon Eyes Drag Bus Chevy Nova แล้วก็นี้ก็เป็นรถอื่นๆที่รับมานะครับ ก็จะเก็บสไตล์นี้นะครับ ผมชอบรถแนวๆนี้แหละเนาะอาจจะมีทั้งรถสมจริงบ้าง รถที่ไม่สมจริงบ้างนะครับ วันนี้เราเปลี่ยนบรรยากาศมาแกะรถที่ซื้อในไทยกันนะครับ ถ้าชอบนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์วิดีโอด้วยครับ แล้วก็อย่าลืม subscribe ช่อง Zunggag นะครับ ใน Facebook เรามีเพจชื่อว่า Hot Wheels Hunters นะครับ ไปกดไลค์กดติดตามกันได้ครับ แล้วเจอกันคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ